ในหัวข้อนี้เราจะกล่าวถึงการ Render ซึ่งเป็นการประมวลผลงานที่เราได้สร้างไว้ให้ออกมาเป็นชิ้นงานที่สามารถนำไปเผยแพร่ได้ เราได้กล่าวกันไปแล้วในหัวข้อที่ผ่านมาว่า การ Render ในโปรแกรม Blender นั้น จะแสดงมุมมองตามมุมมองของกล้องเสมอ ดังนั้น เราจำเป็นจะต้องจัดเตรียมมุมมองที่เราต้องการไว้ และกำหนดให้เป็นมุมมองจากกล้องเสียก่อน จึงจะสามารถ Render ออกมาได้ ซึ่งในตัวอย่างเราได้กำหนดมุมมองวัตถุนี้ให้เป็นมุมมองของกล้อง จากนั้นจะทดลอง Render โดยคำสั่ง Render และ Render Current Frame โปรแกรมจะทำการ Render โดยใช้ค่าคุณสมบัติของ Output เช่น ขนาด คุณภาพของภาพ ตามที่โปรแกรมได้กำหนดไว้ อย่างไรก็ตาม โปรแกรม Blender ได้ออกแบบให้เราสามารถ Render ชิ้นงานได้อย่างหลากหลาย ทั้ง Render เป็นภาพนิ่งและวิดีโอ โดยให้เราสามารถกำหนดคุณสมบัติของการ Render เพิ่มเติมได้ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ เริ่มจากการเข้าสู่การกำหนดค่าคุณสมบัติของการ Render โดยการคลิกเมาส์ปุ่มซ้ายที่ปุ่ม Scene แล้วคลิกเลือก Render Button จากนั้นให้กำหนดค่าต่างๆ ได้ที่แท็บ Format ดังนี้ การกำหนดขนาดเฟรม โดยกำหนดได้ที่ค่า size x ซึ่งเป็นความยาวของเฟรม และค่า size y ซึ่งเป็นค่าความสูงของเฟรม โดยโปรแกรมกำหนดค่ามาตรฐานไว้ที่ แปดร้อย คูณ หกร้อย หรือจะกำหนดขนาดเฟรมตามค่า Output รูปแบบต่างๆ ในปุ่มกำหนดค่าสำเร็จรูป ซึ่งปุ่มเหล่านี้โดยมากจะนิยมใช้กับชิ้นงานที่เป็นแอนิเมชันเพื่อให้ได้ผลงานออกมาเป็นไฟล์วิดีโอในรูปแบบการเผยแพร่แบบต่างๆ เช่น เมื่อคลิกปุ่ม PAL โปรแกรมก็จะกำหนดคุณสมบัติของ Output ตามคุณสมบัติของไฟล์วิดีโอในระบบ PAL ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในประเทศไทย และทวีปเอเชียบางประเทศ กล่าวคือ จะมีค่าขนาดเฟรมเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือความยาวในแกน x เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ และความสูงในแกน y เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก และมีค่าอัตราส่วนของพิกเซลในภาพ หรือค่า aspect ratio เท่ากับ ห้าสิบสี่ ในแกน x และ ห้าสิบเอ็ด ในแกน y ค่าอัตราส่วนในการแสดงภาพเคลื่อนไหวเท่ากับ ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาที และเมื่อคลิกปุ่ม เอ็น ที เอส ซี โปรแกรมก็จะกำหนดคุณสมบัติของค่า Output ตามคุณสมบัติของไฟล์วิดีโอในระบบ เอ็น ที เอส ซี ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และในส่วนของยุโรปบางประเทศ กล่าวคือ จะมีค่าขนาดเฟรมเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ และมีค่า aspect ratio เท่ากับ สิบ ต่อ สิบเอ็ด รวมทั้งค่าอัตราส่วนในการแสดงภาพเคลื่อนไหวเท่ากับ สามสิบ เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าเราคลิกเลือกปุ่ม Default จะเป็นการเลือกให้การ Render มีคุณสมบัติคล้ายกับระบบ พาล เลือกปุ่ม Preview จะเป็นการ Render เพื่อทดสอบผลงาน ซึ่งใช้ขนาด หกร้อยสี่สิบ คูณ ห้าร้อยสิบสอง ถ้าเลือกปุ่ม พี ซี จะเป็นการ Render ให้ได้ไฟล์วิดีโอสำหรับแสดงในคอมพิวเตอร์ โดยใช้ขนาด หกร้อยสี่สิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ และมีค่า aspect ratio เท่ากับ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่งร้อย หรือมีพิกเซลเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งในคำศัพท์ทั่วไปของงานวิดีโอเรียกว่า progressive เลือกปุ่ม พาล สิบหก ต่อ เก้า เป็นการ Render สำหรับไฟล์วิดีโอที่ใช้ในระบบ พาล ขนาดเฟรม เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก แต่มีค่า aspect ratio เท่ากับ หกสิบสี่ ต่อ สี่สิบห้า ซึ่งรองรับการแสดงผลแบบ widescreen ถ้าเลือกปุ่ม Pano จะเป็นการ Render สำหรับไฟล์ที่ใช้สร้างในรูปแบบของ Panorama ซึ่งสามารถมองเห็นได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าเลือกปุ่ม Full จะเป็นการ Render ที่ได้ขนาดภาพใหญ่ที่สุดคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ และมีค่า aspect ratio เท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง โดยคุณสมบัติของการ Render ที่กล่าวถึงนี้ แม้จะเหมาะสำหรับการใช้งานวิดีโอ หรือใช้ Render ชิ้นงานที่เป็นแอนิเมชันมากกว่า แต่ก็สามารถใช้กำหนดขนาดเฟรมแบบรวดเร็ว ให้กับการ Render ภาพนิ่งได้ แต่สำหรับการ Render แบบภาพนิ่งนั้น ยังมีคุณสมบัติสำคัญที่เราต้องเลือกให้เข้ากับความต้องการของเราอีก นั่นคือ Format หรือรูปแบบของไฟล์ภาพ ซึ่งเมื่อเราคลิกเมาส์ปุ่มซ้ายในช่องนี้ ไฟล์รูปแบบต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เลือก เช่น ถ้าเราต้องการไฟล์ภาพสำหรับใช้งานทั่วไป ให้เลือกที่ไฟล์ประเภท JPEG แต่ถ้าต้องการไฟล์คุณภาพสูง ให้เลือกที่ ทิฟ และถ้าต้องการสร้างให้ไฟล์ภาพนั้นมีอัลฟาซึ่งเราสามารถนำไฟล์ภาพนั้นไปซ้อนกับภาพอื่นได้ เนื่องจากจะมีพื้นที่บางส่วนเป็นภาพโปร่งใส ก็ให้เลือกแบบ Targa และถ้าต้องการไฟล์ที่ใช้สำหรับการสร้างเว็บไซต์ ให้เลือกเป็นไฟล์ชนิด GIF หรือ พี เอ็น จี เป็นต้น นอกจากเราสามารถเลือกรูปแบบของไฟล์ที่เหมาะสมกับงานแต่ละรูปแบบได้ เรายังสามารถกำหนดคุณภาพของไฟล์ได้ที่ Quality ซึ่งโปรแกรมนั้นตั้งค่ามาตรฐานไว้ที่ เก้าสิบ หรือถ้าเราต้องการให้ได้คุณภาพที่สูง ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Quality แล้วพิมพ์เลข หนึ่งร้อย กดปุ่ม Enter ก็ได้ และเรายังสามารถกำหนดให้ภาพที่ต้องการ Render นั้นเป็นภาพขาวดำ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม บี ดับเบิลยู แต่ถ้าต้องการให้เป็นภาพสีก็คลิกที่ปุ่ม อาร์ จี บี แต่ถ้าต้องการให้ภาพนั้นออกมาเป็นสีและมีบางส่วนที่โปร่งใสเพื่อจะไปซ้อนกับภาพอื่นๆด้วยโปรแกรมตัดต่อได้ ก็ให้คลิกเลือกปุ่ม อาร์ จี บี เอ ซึ่งในตัวอย่างฉากหลังของรถเป็นพื้นที่ว่าง ถ้าเรานำภาพ Render แบบ อาร์ จี บี เอ นี้ไปวางซ้อนกับภาพอื่นๆ เราก็จะพบว่าส่วนของฉากหลังเดิมนั้นได้หายไป นั่นเป็นเพราะส่วนของฉากหลังนั้นถูกทำให้โปร่งใสโดยใช้หลักการอัลฟามาสร้างให้ภาพแสดงส่วนเฉพาะที่ต้องการ แต่ภาพที่เป็น อาร์ จี บี ปกติไม่สามารถซ้อนภาพโดยการทำฉากหลังให้โปร่งใสได้ สำหรับคุณสมบัติอื่นๆ ที่เราสามารถกำหนดให้มีความพิเศษมากขึ้น ก็ให้เข้ามาปรับในแท็บของ Render เช่น ถ้าชิ้นงานนั้นมีการจัดแสงและเงาไว้ ให้เราคลิกเลือกที่ปุ่ม Shadow เพื่อแสดงเงานั้น แต่ถ้าไม่คลิกเลือกก็จะไม่แสดง และในส่วนของ Render Size เราสามารถกำหนดให้แสดงขนาดของภาพเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะให้แสดงเต็มขนาดเฟรมตามที่เรากำหนดไว้ในแท็บ Format ก็ให้เลือกค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเมื่อเรากำหนดคุณสมบัติของการ Render แล้ว ให้เราคลิกเลือกที่ปุ่ม Render เพื่อทำการ Render ผลงานตามคุณสมบัติที่ตั้งไว้ และถ้าเราต้องการบันทึกไฟล์ภาพนิ่งหลังจากการ Render ก็ให้คลิกที่เมนูไฟล์ จากนั้นเลือก Save Image โปรแกรมจะแสดงรูปแบบไฟล์ภาพด้านบนขวาตามที่เราเลือกฟอร์แมตดังกล่าวไว้ แล้วคลิกในช่องสี่เหลี่ยม พิมพ์ชื่อไฟล์ที่ต้องการ เช่น Pic Example แล้วเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บภาพไว้ แล้วคลิกที่ปุ่ม Save สุดท้ายเราก็จะได้ภาพนิ่ง ซึ่งถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่กำหนด โดยมีคุณสมบัติของการ Render ตามที่เรากำหนดไว้ทุกประการ และในหัวข้อต่อไป เราจะได้รู้จักกับวิธีการ Render งานที่เป็นแอนิเมชัน เพื่อที่เราจะได้ไฟล์วิดีโอที่สามารถนำไปเผยแพร่ได้